วันนี้เราจะมายำมังคุดนะคะ อันนี้มังคุดนะคะ เราก็มาแกะเตรียมไว้นะคะ แล้วเราก็จะเอาพริกใส่ค่ะ นี่นะคะ มันก็จะมีพริกขี้หนูใบสะระแหน่ ส้มจี๊ด หอมแดง กุ้งต้มพอสุกนะคะ แล้วก็หมูสามชั้นหมักซีอิ๊วไว้ แล้วก็ต้มจนเปื่อยนะคะ เราจะใช้ซีอิ๊วขาว จะไม่ใช้น้ำปลาค่ะ เดี๋ยวมันจะคาวนะคะ ตอนนี้เราแกะมังคุดไว้เสร็จ เราก็เอาพริกขี้หนูที่หั่นเตรียมไว้ใส่นะคะ แล้วก็ใส่หอมแดงนะคะ ใส่หอมแดง แล้วเราก็บีบส้มจี๊ดราดนะคะ เขาบีบส้มจี๊ดราด ส้มจี๊ดนี้เขาจะอมเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวไปนะคะ แล้วก็ตามนั่นนะคะ ต้องคลุกเครื่องไว้ก่อน เห็นไหมคะ เนื้อของมังคุดก็จะใสขึ้น ไม่มีสีดำนะคะ คลุกพวกนี้ไว้ก่อนนะคะ พอคลุกเสร็จ เราก็จะเอาหมูสามชั้น หมูสามชั้นที่เราหมักไว้เนี่ยค่ะ แล้วก็ต้มให้เปื่อย เราจะหมักซีอิ๊วขาว แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดก็ได้ค่ะ หมักทิ้งไว้นะคะ หมักทิ้งไว้ แล้วก็ต้มให้เปื่อยนะคะ แล้วกุ้งนี่เราก็ต้มพอสุกนะคะ สุกมากเนื้อมันจะแข็งนะคะ ต้มพอสุกค่ะ แล้วเราก็เอาไข่ที่เราต้มไว้นะคะ ใส่ไปเพื่อน้ำยำจะได้ข้นนะคะ ใส่เข้าไปบ้างนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาว เราจะไม่ใช้น้ำปลานะคะ มันจะคาว ใส่ซีอิ๊วขาว เนี่ยก็ใส่หมูใส่กุ้งนะคะ แล้วตอนนี้เราก็จะตักใส่จาน เราเตรียมจานไว้นะคะ เตรียมจานตักผักไว้ เราก็ตักมังคุดยำเนี่ยค่ะ ใส่จาน อันนี้ถ้าเผื่อคนโบราณก็จะกินกับข้าวค่ะ พอเด็กสมัยนี้ไม่ค่อยรู้จักนะคะ เนี่ย นะคะ ก็จะมีกุ้ง มีหมู มีกุ้ง มีหมู นะคะ แล้วเราก็เอาใบสะระแหน่มาตกแต่งค่ะ มาตกแต่ง ยำนี่มันจะต้องมีสะระแหน่ ไม่งั้นมันจะไม่ครบนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเห็นไหมคะ สวยไหมคะ ยำมังคุดนะคะ ขอบคุณค่ะ